สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรนะครับ อ่ะฝากประชาสัมพันธ์นะตอนนี้มีเนี่ยมาไลฟ์สดนะไลฟ์สดใน Facebook Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศสดๆเหมือนกันนะทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับเอาท่านใดสะดวกก็มาชมกันนะเวลาหกโมงเช้าโดยประมาณครับท่านใดบ่สะดวกก็กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจไว้ก่อนครับ เวลาว่างตอนไหนค่อยมารับชมย้อนหลังเอานะครับ แจ้งวันหยุดใหม่ครับเป็นหยุดจันทร์อังคารพุธนะครับออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้นะครับบรรยากาศ ควายเขาสนามหลายหลายนะครับสนามไป หามือนะ รถถอยรถถอยโอ้เป็นต่อกันแต่เสาเนาะ สาวน้อย สาวน้อยครับ สาวน้อยสาวน้อยค่าเจ้าบาทนะครับตัวตัวนี้ เปิดราคาหลายเป็นไหนนะครับ
ตัวนี้ สองหมื่นห้าครับ
สาวหาสาวหา สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวก ยาวยาวนะครับหางสวยนะ สาวหา นี่ นะครับหนาดีเลยเล็บงามอยู่นะครับ เล็บงามเล็บดีนะครับ ผู้หางใหญ่อยู่นะครับ สวงใส่ได้อยู่ ครับ เชิงกันสวยอยู่นะครับเล็บเล็บสวยเล็บสวยยาวยาว ร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ เศร้าหาเศร้าหา ไปหน่อยต่อกันดี <laughs> เอา อันนี้เป็นควายเราเก่านะสูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดบวกนะครับ ควายเราเก่าสาวหน่อย ฟันแท้หนึ่งคู่ความผสม
พันแท้หนึ่งคู่
พร้อมผสมพี่น้องครับ
ครับผม
ค่าเจ้าบาทนะครับตัวนี้
ตัวนี้หนึ่งหมื่นหกพันครับ
หนึ่งหมื่นหกพันนะ หนึ่งหมื่นหกพันเป็นควายเราเก่าหนึ่งหมื่นหกพันครับ ครับ หนึ่งหมื่นหกพันฟันแท้หนึ่งคู่พี่น้องพร้อมผสมเลยครับเป็นควายเราเก่า ครับ เอ่อ เน็ตเน็ตกระตุกนะครับ ขอโทษขออภัยหลายๆเน็ตกระตุกนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันนะครับ สนใจที่ต่อได้เบอร์ใดนะครับ
อ่าศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองสองแปดแปด
สองสองแปดแปด
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้านะครับประจำการที่เส้นหนึ่ง
อยู่อ่าสมหวาน
อ่าสมหวานไซมูนอยู่อยู่อำเภอไซมูนนะครับควายประจำการอยู่ของอำเภอไซมูนนะครับสนใจโทรมาสอบถามนะ
ไซมูนครับ
ว่าอันนี้หนาดีหนาดี อันนั้นเป็นควายเราเก่าแต่ว่านี่ควายสายพัฒนามาจังหน่อยอยู่นะตัวผู้หางใหญ่ๆเล็บงามผู้หางอยู่เศร้าหาเศร้าหาต่อเบิ้งนะครับเศร้าหา โอ้ หลดหัวหลดหัว ครับทางนี่ จูงไปจูงมาจะเศร้าได้ไป ได้กันหรือ ได้กันเป็น ได้กันหรือเปล่า
ตัวนี้บ่ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ยังค่ะ
ขายจักบาทนะครับ
ตัวนี้สองหมื่นสามพันค่ะ
สองหมื่นสามแม่ม่าน แม่ม่านนี่บ่ อ๋อเจ้าเจ้าของเก่าว่าผสมเดี๋ยวบ่ได้บ่ได้ตรวจท้องเป็นนั่นบ่มั่นใจ เอา สาวสามสาวสามเอาสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวก ร้อยยี่สิบห้าบวกนะลูกสามสี่ตัวนี่นะลูกก็ประมาณสี่สิบห้านั่นนะประมาณสี่สิบห้านะ อ้างดีเลยสวงแคบดีโอ้ ก็ดินดี <laughs> ฝุ่นหลาย สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดห้าแปดห้า
แปดห้าแปดห้า
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์นะครับสาวสามมันต่อใดรถใด ครับ ครับเป็นควายแม่ป่า ลูกประมาณสี่นี่แหละสี่สิบห้านะครับประมาณสี่สิบห้า ครับ เป็นควายขนาดกลางๆกระทัดรัด นะ ควายกระทัดรัด มื่อนี้ โอ้หลายครับ มื่อนี้ควายเขาสนามหลาย สนามนะครับ เอา ซื้อขายก็คึกคักกันอยู่นะครับซื้อขายคึกคักอยู่นะครับ ครับควายเขาสนามหลายซื้อขายคึกคักอยู่แต่ว่าราคาอยากอ่อนยังหน่อยนะครับราคาอยากอ่อนยังหน่อยนะครับ ครับราคายังอ่อนอยู่ มีควายใหญ่เดี๋ยวผมไปส่งดอกอันนั้นเป็นว่าไปส่ง ข้างนี้เป็นควายเหนียวเอา เวียดนามมัน ครับ ควายเขาสนามไหนในห่างเวียดนามกับมาพูนทางผุนก็มี ห้อยเพิ่นห้อยเด็กหน่อย <laughs> ห้อยเด็กหน่อยอ๋อ แม่สาวครับ แม่ลูก แม่แม่แยกลูก แม่แยกลูกเบิ่งส่งบ่ส่ง ครับผมอยากไปส่ง เดี๋ยวไอ้มินพาไปเบิ่งเป็นตะคือเบิ่ง แม่ลูกแม่ลูก แม่ลูกบ่ครับ
แม่นครับผม
แม่ลูกค่าจักบาทนะครับ
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันแม่ลูกลูกตัวเมียเอา ไหน เออไม่อยากควายบ่ หน้าขาวหน่อยนึง โอ้โอ้ ครับ หางบดอกตัวหนาขาวนิดนึง ขนแซบเล็กน้อยนะสามหมื่นห้าสมมติไหม
หน้าตาดีครับผม
เอาส่วน ครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย ลูกประมาณสามตัวนะ
แม่นครับ
ประมาณสามตัวนะครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นควายขนาดกระทัดรัดขนาดกลางๆนะครับ ลูกตัวดีเด้ลูกโครงสร้างดีนะครับโครงสร้างดีอ้วนดีนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
สี่หกสองครับ
สี่หกสอง
สามแปดสี่ศูนย์ครับ
สามแปดสี่ศูนย์ประจำการที่ไหนครับ
ครับผม เรื่องรถไฟครับ
อำเภอลงนกทาจังหวัดยะโสธรนะครับ อยู่อำเภอลงนกทา อ่าทางของ หน้าตาดีนะ <laughs> สามหานะครับ ครับครับ เรื่องนี้มีควายดอนนะ เอาท่านนี่เป็น เป็นสื่อควายเนื้อกันว่ามันต่อราคากันนะ เอาในห่างเขาหลายเด้อในห่างเขาหลายหมดนี้นะครับ สองสามคนเห็นเวียดนามอยู่นะครับเวียดนามกับมีนะครับ แม่นี่ใหญ่ยาวใหญ่ ต่อราคากัน
ข่อยอันสิบแปดร้อย
อืมอืม นะเป็นต่อราคากันอยู่
เจ้าสิให้ข่อยจักบาทซะ ข่อยแจกข่อยว่าสองหมื่นพู้นแหล้ว พอหยุดพอหยุด พันหนึ่ง
ผูหน่อยมือหนึ่งพันกันเนาะ ผูหน่อยมือหนึ่งพัน เอา เอาบักดอนหน่อยสูงร้อยยี่สิบนะครับ ดอนน้อยสูงร้อยยี่สิบ
สี่พันน่ะ
เพิ่นสิขายหมื่นสี่นะครับ
เอาสามพันห้าสั่นไป
เอาสามพันห้าหมื่นสามพันห้าร้อย เอา ในห่างมาให้หมื่นห้าหมื่นหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เอาให้มาหมื่นสอง <laughs> เป็นตะไดกันนั้น หมื่นสองในห่างเพิ่นให้หมื่นสอง หมื่นสอง ร้อยยี่สิบสูงร้อยยี่สิบ ครับมีขี่ผูอีกหน่อยนะครับ นะครับ ในห่างให้หมื่นสอง แม่ลูกเนี่ย
พันหนึ่ง
แม่ลูกค่าสำใดนะแม่ลูก โคแม่ลูกแค่บาทครับ
ยังยังยังตัวเดียวไม่ได้ข่อยละบ่ฮู้แต่หนึ่ง
บ่บ่ได้ถามเนาะ
หาหมื่น
ห้าหมื่นเออ เอาเอาต่อราคานี้ ห้าหมื่น ในห่างเวียดนามมันก็ว่าอยู่เด้
เอาไผจูงคุยแม่ไป
อ่ะมันแบบ ห้าหมื่นกัน
สี่หมื่นหก ห้อง
ก็มัดไปนี่ เอาแม่คุยผูกอยู่นี่ไปใส่
มาสิฮู้ยายบ่ฮู้ ฮะ
เอามาหาแม่ไอเลียง คอยผูกดีอยู่เด้ค่ะบ่มีผู้ใดแก่
ไป บ่แพงดอก
อืม เอาหาเวียดนามมาให้ราคา ย่างหนีนะ ย่างหนีนะครับ อืม ครับ ต้องว่าตลาดท่านี้คึกคัก เอาตลาดท่านี้คึกคักอยู่นะครับ เป็นตลาดควายเหนือนะครับควายเหนือ ท้ายตลาดครับพอมีอยู่ด้วยครับ เป็นนับเงินจ่ายเงินกันอยู่ได้กันแล้ว ให้อันห้าร้อย ได้ หมื่น หมื่นสองห้าร้อยได้แล้ว หมื่นสองห้าร้อยได้กันแล้วครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยอยู่เนาะบักดอน ไหนยมยม <laughs> ว่าหันในห่างมาให้หมื่นสองเพิ่นบ่ได้กะมัน เพิ่นว่าตัดกันให้อันห้าร้อย หมื่นห้าสันครับ ควายแม่ครับสูงร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยสามสิบกิโล ควายแม่จอยเราเก่านะครับหมื่นห้าสันนะได้